สวัสดีครับพี่น้อง ทุกๆท่านครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาพาลุยสวนครับผมพี่น้อง พาพี่น้องมาชมสวนกล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผมพี่น้อง เป็นกล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมนะครับเด้อพี่น้อง พิกัด ที่เดินอยู่นี่ก็อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับผมพี่น้อง พาพี่น้องมาชมสวนกล้วยครับผมพี่น้อง แปลงหนึ่งแปลงสองนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเลยนะครับผมพี่น้อง เห็นต้นกล้วยออกปีครับผมพี่น้อง ออกช่อออกปีแล้วครับผม ออกช่อออกปีออกแบบใดมาเบิ่งน้ำกันเลยครับผมพี่น้อง ตื่นเต้นครับผมย่ำกล้วย ออกปีให้เห็นครับผมพี่น้อง ย่ำกล้วยออกปีให้เห็นเนาะครับเนาะ บรรยากาศฟ้าครึมๆครับผมพี่น้องว่าจะ ฉีดพ่นยากันเชื้อราคุ้มไว้ครับผมพี่น้อง ก็คงจะกันฝนไว้ ไว้เพียงเล็กน้อยหรอกครับผมพี่น้องมัน นี่เนาะครับผม เหมือนฝนจะมา แต่ว่ากับผ่าน ระยะเวลามาช่วงนึงแล้วครับผมพี่น้อง มาจะ ฉีดพ่นกัน ไว้ก่อนครับผมพี่น้องนี่ครับผมพี่น้อง เป็นช่อนะครับเด้อเป็นช่ออันปีครับผมพี่น้องนะมา เบิ่งน้ำกันครับผมพี่น้อง กำลังออกช่อออกปีเห็นเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องกำลังครับกำลัง ครับผมสวัสดี ท่านใหม่ท่านเก่านะครับผมที่เขามารับชมนะครับเนาะ ขอบคุณ ทุกการติดตามรับชม หลายๆครับผมพี่น้อง สำหรับการ รับชม ทางช่องนะครับเนาะ ทางช่องภูผาพาลุยสวนครับผมพี่น้อง เป็นกล้วยอายุ6 เดือนบริบูรณ์ครับผมพี่น้องกำลัง เห็นถอดปีเนาะครับเนาะ ว่างเห็นถอดปีถอดช่อปีครับผมพี่น้อง ผมจะเรียกช่อปีเนาะครับเนาะ ช่วงระยะเวลา แรกๆครับผมพี่น้อง จะเห็นอยู่ประมาณ2ต้นนะครับผมพี่น้อง หัน2ต้นนี่ครับผมพี่น้อง ต้นนี้กำลังได้ที่ครับผมพี่น้องนี่นะครับผม ต้นนั้นครับผม ห่างจากผมอยู่ประมาณ2.50 เมตรนะครับเนาะ ต้นนี้เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งครับผมพี่น้อง นี่ครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับผม กำลัง ขึ้นช่อปีเนาะครับเนาะกำลัง จะออกปีเห็นครับผมพี่น้อง นี่ครับผมกับประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ้ง ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องมานี่ พาพี่น้อง ทั่วสวนเลยครับผมพี่น้อง ส้มเมืองสวน กำลังออก ปีเห็นเนาะครับเนาะอันนี้ต้นนี้ก็ กำลังจะสุดยอดเพื่อนนะครับผม กำลังจะสุดยอดต้นนี้ ต้นเท้าช้างดีครับผมพี่น้องนี่ แต่ว่าการเจริญเติบโต เป็นดีอย่างมากครับผม กับการออกปี นี่ครับผม พากันมาเบิง ครับผมเขามาสองคน <laughs> ส้มสวนเบิงครับผมพี่น้อง นี่ จะเป็นเชื้อราอยู่เป็นบางส่วนครับผมพี่น้องนี่ เบิง อันนี้เนาะครับเนาะอันเพิ่นเดิน หน้าใบหลังใบเนาะครับผม ข้างนี้จะเป็นข้างหน้า หน้าใบหลังใบ อันนี้หลังใบครับผม เชื้อรา เริ่มลุกลามครับผมพี่น้อง นี่ครับผมเป็นจุดสเก็ตดาวนี่ครับผม เป็นเชื้อราครับผม ว่าจะฉีดพ่นภายในมือนี้แหละครับผมพี่น้อง พ่นในทั่วแปลงครับผมพี่น้อง เพราะว่าแปลงที่ปลูกไว้กัน <coughs> รวมๆกับ รวมๆนี่ 2,000 ต้นนะครับผมพี่น้อง 2,000 ต้น รวมๆกันเลยนะครับผมทั้ง แปลง 2 เดือนกว่าๆเดือนหนึ่งครับผม เดือนหนึ่งกว่าๆครับผม ว่าจะฉีดพ่น ภายในมือนี้ให้แล้วครับผมพี่น้อง ฉีดพ่นเองครับผมพี่น้อง ปกติกับบริจ้างครับผมฉีดพ่นเองเลยครับผมพี่น้อง เป็นตัวผมนี่แหละครับผมฉีดพ่น เดินในแปลงเอาเนาะครับเนาะพี่น้อง ทางอื่นก็จะเป็นโดรนเป็นหยังก็ได้ครับผมพี่น้อง แต่ว่าทางสวนผม ใส่ต้นทุนต่ำดีที่สุดครับผมพี่น้อง ครับผมเพื่อเป็นการบ่ยุ่งยาก จนเกินไปเนาะครับเนาะพี่น้อง แถวนี่ มันก็ ยังบ่ทันได้เห็น ออกนะครับผมยังบ่ทันเห็นออกปี โอ้ออกปีแล้วครับผมนี่ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ นี่โอ้ ปีใหญ่แล้วครับผมพี่น้อง ปีใหญ่ยาวดีเลยครับผม เห็นแล้วเห็นแล้วครับผมนี่ โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วต้นหนึงนี่ โอ้ใหญ่ยาวดีครับผมพี่น้องนี่ ปีกล้วยครับผม ตื่นตาตื่นใจครับผมพี่น้อง หลังจากปีออก ถอดออกไม่เห็นเนาะครับเนาะ หลังจากปีออกแล้วก็ถอดลงมาให้เห็น เหมือนงวงช้างครับผมพี่น้องเหมือนงวงช้าง หลังจาก ตกลงมาให้เห็นเนาะครับเนาะ นี่เป็นเครือตกลงมาให้เห็นแล้วครับผมพี่น้อง เหมือนงวงช้างครับผมพี่น้อง ตื่นตาตื่นใจเลยครับผมพี่น้อง ออกปีครับผม ออกปีแล้ว จะนับไปประมาณ2 เดือนกว่า3 เดือนนะครับผมพี่น้อง หลังจากที่ปีออกมานี่ จะเลี้ยงไว้อยู่2 เดือน3วันถึง3 เดือนนี่แหล้วครับผมพี่น้อง ข่าวๆเนาะครับเนาะ ประมาณ3 เดือนคร่าวๆน่าจะได้ตัดส่ง ตลาดส่งแม่ค้าเนาะครับเนาะ นี่ครับผม หลังจากที่ตอนนอไปแล้วครับผมพี่น้องนี่ แต่ก็ยังไม่ได้ ตอนเลี้ยงไว้นะครับเนาะแต่ยังบ่ทันตัดแต่งครับผมพี่น้องแต่ว่าตอนแล้ว นี่ครับผม ตัดต่อ อันนี้แล้วครับเนาะเดี๋ยวเขาเรียกตัดต่อนอไว้ครับผม เพื่อจะแต่ง เป็นระยะไปละไปเป็นระยะไปครับผมพี่น้อง ตอนไว้ แล้วก็แต่งเป็น ช่วงระยะระยะไปครับผมพี่น้อง จะแต่งอยู่ประมาณ3-4 ครั้งแล้วครับผมพี่น้อง แต่งจนกว่าเขา จะได้ ขุดจำหน่ายหรือว่าเอาไปปลูก ทางแปลงอื่นเนาะครับเนาะ ครับผม ทางสวนก็ขายนอละ15ได้ครับเด้อพี่น้อง ขายนอละ15 บาทครับผมรับหนาสวนเลยครับผม นี่ครับผมเห็นนอแบบนี้ รับรองเลยครับผมพี่น้องนอมุกมุก นอมุกมุกงามๆครับผม นี่โอ้ ปีที่ว่าถอด ออกมายาวดีครับผมพี่น้องประมาณ50 เซนได้ครับผมพี่น้อง ประมาณ50 เซน60 เซนได้อยู่ประมาณนี้ เพราะว่ามันยาวนะครับผมพี่น้องโอ้ยาวยาว พี่น้อง ครับผมยาวยาวดีครับผมพี่น้อง เห็นต้นนี้แล้วโอ้เดี๋ยวมาติดตาม รับชมในช่วงต่อไปแล้วกันครับผมพี่น้องนี่หลังจากออกปีเห็นแล้ว ถอดปีให้เห็นแล้วครับผมพี่น้อง เนี่ย ต้นที่สมบูรณ์จะเป็นเท้าช้างนะครับเด้อพี่น้อง ต้นกล้วยที่จะสมบูรณ์ได้ ออกปีออกเครือให้เห็นนี่ ต้องเป็นเท้าช้างครับผมพี่น้องนี่ มันจะเหมือนเท้าช้างเนาะครับเนาะ ครับผม รากโคนเงาเพิ่นจะ ดูดซับ ดูดซับอาหาร ในดินขึ้นไปได้ดีครับผมพี่น้องนี่จะมีรากฝอยรากหยังครับผมนี่ครับผม รากฝอยรากแก้วเนาะครับเนาะนี่ รากแก้วของ นี่ครับผมแต่ก็ว่ากับผ่านกบโคนมาแล้วครับผมพี่น้อง กบโคนมาแล้ว ผ่านกบโคนแล้วมาแล้วก็บ่เป็นหยังครับผมพี่น้อง รากกล้วยมันจะเป็นชั้นๆๆขึ้นมาครับผมพี่น้อง จะหากินน้ำ บริเวณผิวดินเนาะครับเนาะพี่น้อง ถ้ามีการปกฟางนี่ จะเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์จะเป็นปุ๋ย อันนี้ได้ครับผมพี่น้องคือเป็นปุ๋ย ซอยปรับปรุง ธาตุอาหารในดินได้เนาะครับเนาะพี่น้อง ในส่วนของอัน ฟางครับผมในส่วนของฟางเขาเนาะครับเนาะ เอาเพื่อเอามาปกคลุมนี่ ได้ประโยชน์ครับผมพี่น้องนี่ เพื่อเป็นอาหาร ของดินเลยครับผมพี่น้องในส่วนของฟางเนาะครับเนาะ เพราะว่ารอบๆสวนก็มี เต็มไปด้วยฟางแล้วครับผมพี่น้องมี เต็มไปด้วยฟางเนาะครับเนาะ นี่เห็นเครือหนึ่งแล้วครับผมพี่น้อง นะ เว้าจาแบบ ภาษาชาวสวนครับผมพี่น้องชาวสวนกล้วยหอมครับผม ครับผมขาดตกบกพร่องแนวใดก็ติชมกันได้นะครับเด้อพี่น้อง ติชมกันได้ครับผมโอ้นี่ครับผมลุกลามเลย ในส่วนของเชื้อราครับผมพี่น้อง นี่ครับผมเริ่มลุกลามแล้วครับผม เดี๋ยวทำการฉีดพ่น ไว้ก่อนครับผมพี่น้องฉีดพ่นกันเชื้อราไว้ก่อน ทางผมเป็นยาออติวานะครับเด้อพี่น้อง ผมอาจจะบ่ได้โฆษณาให้เพื่อนหรอกครับผมแต่ว่า บอกให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเนาะ กับการทำเกษตรสวนกล้วยทางสวนภูผาพาลุยสวนเองครับผมพี่น้อง บอกให้พี่น้อง แจ้งได้รับทราบครับผมพี่น้อง ครับผม แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเนาะ กับการทำเกษตรสวนกล้วย ว่าใส่ยา ใส่ยาคุ้ม กันเชื้อราแบบใด ยี่ห้อใดนะครับเนาะพี่น้อง ก็คงต้อง ลองแล้วครับผมพี่น้อง ในส่วนของยากันเชื้อรา เป็นยาออติวาของผม ที่ได้ใส่ประจำครับผมพี่น้อง ที่ได้ใส่ประจำนะครับเนาะ พี่น้องอาจจะเวียนหัวแน่ครับผมพี่น้องเพราะว่า ถ้าพี่น้องชมรอบ บริเวณสวนครับผม ชมเบิ่งทั่วๆแปลงเลยครับผมพี่น้อง นี่เห็นต้นหนึ่งไปแล้ว สองต้นไปแล้วครับผม เห็นสองต้นเห็น ปี ครับผม เดี๋ยวผมจะหยุดก่อนครับผมพี่น้อง ก็คงบ่เห็นอีกแล้วครับผมพี่น้องคงจะหยุด แนะนำ ให้เพื่อนเกษตรแล้วกันครับผมพี่น้อง นี่ครับผม หลังจาก ที่กล้วย ได้มาถึง อายุ6 เดือนบริบูรณ์ครับผมพี่น้อง6 เดือนบริบูรณ์ นี่ครับผมนอที่ตัด ตอนไว้นะครับผมพี่น้องจะขึ้นอยู่ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง เพื่อ <coughs> ต้นกล้วย จะ มีความที่สมบูรณ์ครับผมพี่น้องมีความเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ครับผม จะเป็นต้นกล้วยเท้าช้างครับผมพี่น้องนี่ จะเป็นต้นกล้วยเท้าช้างนี่ครับผม นะเห็นอยู่3ต้นนะครับผม เรียงกันนะครับผมพี่น้อง3ต้นนี่เรียงกัน4ต้นนี่ครับ นี่ครับผม นี่เป็นต้นกล้วยที่สมบูรณ์ครับผมพี่น้องนี่ ต้นกล้วยที่ สมบูรณ์แล้วก็ หมอเจาะ ตรงนี้เราจะแต่งนอครับผมพี่น้อง คือเราตอนนอไปแล้วเนาะครับเนาะตอนนอ5 เดือนกว่าๆ6 เดือนนี่ครับผมตามที่ผม ได้กล่าวไว้ในคลิปช่วง หลังๆเนาะครับเนาะนี่ ครับผมเปียงผมก็ต้องตัดตอนไว้มันบ่ครับผมพี่น้องเพื่อให้ต้นกล้วยได้ แบบว่าแตกลำต้น ครับผมพี่น้องให้ต้นกล้วยได้แตกลำต้นให้ขยายตัวนะครับพี่น้อง ให้ต้นกล้วยได้ขยายตัวครับผม นี่ เพราะว่า <coughs> ในการแต่งกาใบนี่ บ่ได้ผมทางผมบ่ได้แต่งหลายนะครับเด้อเพราะว่า กล้วยช่วงหน้าฝนผมจะเอาไว้10 ถึง 12 ใบนะครับผมพี่น้อง10 ถึง 12 ใบหรือว่าจะ ก่อนจะตัดเครือก็คงจะเหลืออยู่ประมาณ จัก8 ถึง 9 ใบนะครับผมพี่น้อง8 ถึง 9 ใบ เพื่อว่าเฮา กันใบมันหัก มันตกน้ำหยัง น้ำเนาะครับเนาะพี่น้องนี่ครับผมคือใบมันหักลงสิครับผม เฮาก็ตัดออกไปเลยครับผมพี่น้อง ส่วนของใบหักเนาะครับเนาะจะบ่ได้เลี้ยงไว้นะครับผมพี่น้องส่วนใบหัก เพราะว่ามันจะ กระทบ กับลำต้นของต้นแม่เพิ่น กระทบเนาะครับเนาะ จะกระทบได้ กำลังนี่ครับผมพี่น้องนี่ ต้นกล้วยที่สมบูรณ์จะเป็นกล้วยต้นกล้วยเท้าช้างนี่ครับผมพี่น้อง นี่จะเป็นกล้วยที่สมบูรณ์ หลังจากตอนนอครับผมพี่น้องนี่ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเฮาต้องเบิ่งว่า ต้นกล้วยเฮามันแข็งแรงดีพอบ่ครับผมพี่น้องในส่วนของนอกล้วยเนาะครับเนาะ บ่แม่นของอันต้นกล้วยครับผมในส่วนของนอกล้วย ถ้ามันแข็งแรงขึ้นมาแล้วเฮา ตัดให้ตัดแต่ง ประมาณ2 ข้อมือครับผมพี่น้อง ตัดแต่งระยะห่าง2 ข้อมือ ให้ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมพี่น้องตัดแต่งขึ้นมาเรื่อยๆจนกว่า ปลายนอ จะเป็นหัวจรวดเนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง อะไร ครับผมพี่น้อง ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง หลังจากที่ให้ความรู้กับเพื่อนเกษตรเนาะครับเนาะ กับประมาณนี้ครับผมพี่น้อง ให้ความรู้กันไปครับผมพี่น้อง เป็นคลิปแบ่งปันครับผมพี่น้อง บ่มีว่ากักครับผม กับการทำเกษตรสวนกล้วย ทุกคนทำได้หมดครับผมพี่น้อง นอกจากลงมือทำนะครับผม ปฏิบัติ ครับผม ลงมือทำนะครับเนาะ มันก็บ่มีหยังซับซ้อนครับผมพี่น้อง บ่มีหยังตายตัวครับผม ราคาก็บ่ตายตัวเนาะครับเนาะ แต่ละปี ครับผม โอเคครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับผม ด้วยดีเสมอมาเนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับผม